Hi students, welcome back to English classroom with Teacher Cookie. Today we will learn about shape. Shape คืออะไรนักเรียนรู้ไหมคะ Shape ก็คือรูปร่างนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับรูปร่างของสิ่งต่างๆกันนะคะ The first word is square. Square. Repeat after me. Square. Square. The next one is rectangle. Repeat after me. Rectangle. Rectangle. สี่เหลี่ยมผืนผ้า The next one is triangle. Repeat after me. Triangle. Triangle. สามเหลี่ยม The last word is oval. Oval. Repeat after me. Oval. Oval. วงรี เราได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้โครงสร้างประโยคกันเลยค่ะ ถ้าเราจะถามว่านี่คือรูปร่างอะไร เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรดีคะ เราจะพูดว่า What shape is this? What shape is this? เราจะตอบเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรดีคะ This is a This is a What shape is this? This is a square. What shape is this? This is a triangle. วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์และโครงสร้างประโยคกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับคำที่หนึ่ง circle วงกลมนะคะคำที่สอง oval วงรีคำที่สาม triangle สามเหลี่ยม คำที่สี่ square สี่เหลี่ยม และคำสุดท้ายนะคะ rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ นักเรียนนะคะลองกลับไปทบทวนคำศัพท์ดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูกุ๊กกิ๊กมีการบ้านให้นักเรียนลองไปทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกพูดนะคะ ประโยคคำถาม และประโยคคำตอบ ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ See you next time. Bye bye.